สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัว Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ ลูกค้าเข้ามารับบริการแดมแบบเต็มระบบเลยนะครับ รถยุโรปใช้งานมานานนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่อง fitting ภายในเสียงเข้าภายในห้องโดยสารนะครับ คือภายในเนี่ยมันเริ่มหลวมและวัสดุภายในเนี่ยมันเริ่มเสื่อมสภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแผ่นแดมภายในห้องโดยสารก็สำคัญ รถยุโรปส่วนใหญ่นะครับจะมีตัววัสดุซับเสียงภายในห้องโดยสารให้อยู่แล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่จะผลิตมาจากวัสดุธรรมชาติ พอเสื่อมสภาพจะมีปัญหา สอง เรื่อง เรื่องที่ หนึ่ง คือไม่สามารถที่จะซับความร้อนหรือซับเสียงให้ได้แล้ว กับเรื่องที่ สอง จะส่งกลิ่นเหม็นเข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับ คราวนี้ลูกค้าเลือกรื้อวัสดุซับเสียง และซับความร้อนอันเดิมทิ้งเลยนะครับ แล้วก็เลือกเป็นปูตัวแผ่นแดมซับเสียงเข้าไปแทนนะครับ ทั้งตัวหน้าคอนโซล และตัวเก็บสัมภาระด้านท้าย เพิ่มเติมนะครับคันนี้ลูกค้าพ่นเป็นตัวสเปรย์แดมช่วงล่างแบบเต็มระบบเลย พร้อมพ่นกันสนิมนะครับ ทางร้านก็ถอดชิ้นส่วนออกต่างๆออกมาล้างน้ำยาฆ่าเชื้อ ถอดล้อ ถอดท่อออกมาทำความสะอาดให้นะครับ และก็พ่นกันสนิมพื้นโครงภายในให้ด้วยนะครับ คันนี้ถือว่าจัดเต็มพอสมควรเลย ปิดงบจบไปที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ